สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel รู้จักเกมมากขึ้นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ ปูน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 
Have you any idea why? No.
ปูนปูนปูน วันนี้จะมา unlock กันเลยแหละ unbox นะครับเกม D&D Starter Set นะครับ อย่าเรียกว่าเป็นเกมเลย เป็น Starter Set ของ Dungeon and Dragon นั่นเองนะครับ ที่ทำไมถึง unbox ทำไมถึงไม่รีวิวล่ะ เพราะผม run เกมไม่เป็นนะครับ คือมันการเป็น DM D&D นี่แบบมันต้อง effort อะไรเยอะมากๆเลย ก็ต้องบอกว่าผมเคยเล่นนะ เคยเล่นกับมี DM มา run ให้ รวมถึงเคยอ่านหนังสือที่เป็น basic ของ D&D 3 เล่มด้วย ก็คือจะมีเป็นอันนึงสำหรับuniverse ของ D&D ว่าเฮ้ย D&D คืออะไร มีอะไรบ้าง ที่ 2 คือ Monster ว่า Monster ในโลก Dungeon Dragon มีตัวอะไรบ้าง มีความสามารถอะไร อาศัยอยู่แถวไหน ส่วนเล่มที่ 3 จะเป็น Player Guide ก็คือเป็นสำหรับสร้างตัวละครนั่นเองก็คือว่า เราจะเป็นเผ่าพันธุ์อะไรได้บ้าง มีอาชีพอะไรบ้าง มี skill อะไรบ้าง มีความสามารถอะไรแต่ละเผ่าพันธุ์ มีเงินตราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งไอ้พวกนั้นเนี่ยมันลึกมากๆเลย แต่เหมือน starter set เนี่ยมันสำหรับแบบว่าคนที่แบบไม่รู้อะไรสามอันนั้นอ่ะ ก็สามารถที่จะซื้อแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ อันนี้ยังไม่รู้นะ ยังไม่ได้แกะเลยด้วยนะ อันนี้เคยได้ยินมาเขาบอกว่าถ้าอยากจะเริ่ม Dungeons and Dragon เนี่ยให้เริ่มที่กล่องนี้นะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณคุณมาร์คด้วยนะครับที่ ส่งมาให้นะครับ นี่ต้องบอกว่าเขาส่งมาให้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่า ข้างในมันเป็นยังไงนะครับ แกะมาแล้วนะครับ จะพยายามพูดสิ่งที่รู้ให้ทุกคนรู้นะครับ ว่าจริงผมจะก่อนอื่นเลยคือ basic ลูกเต๋านะครับ ซึ่งลูกเต๋าของ Dungeons and Dragon เนี่ย เราจำเป็นจะต้องใช้ทุกขนาดเลย เพราะว่ามันจะมีการ test อะไรหลากหลายมากมาย การ skill test บางอย่างต้องใช้ D6 ในการทอย บางอย่างใช้ D10 บางอย่างใช้ D20 มันจะมีแบบว่าเฮ้ยเราเข้าไปในบ้านคนคนนึงอะไรเงี้ย และ DM เขาสามารถ generate โต๊ะในบ้านนั้นได้ว่ามีของอะไรวางอยู่บ้างโดยการใช้ D20 อ่ะ แล้วก็มาดูว่าเฮ้ย มันจะมีของอะไรวางอยู่ให้เราสามารถตรวจดูได้บ้างอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง รายละเอียดพวกนั้นเนี่ยมันจะอยู่ในหนังสือเล่มหนาๆในที่สรุปรวมอย่าเรียกว่าสรุปเลย พรรณนา Dungeons Dragon อยู่นะครับ แต่อันนี้สำหรับ basic ผู้เล่นเริ่มใหม่นะครับ เพราะนั้นก็ เฮ้ยไม่ได้หนานะ บางอยู่นะครับ ปกติ 800 หน้านะครับ อันนี้มีกี่หน้า อันนี้มีทั้งหมดแค่ 63 หน้าเท่านั้นนะครับ ซึ่งในนี้เนี่ยจะ Lost Mine of Pendelver นะครับ Lost Mine of Pendelver ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนเนื้อเรื่องที่เขาเซตมาให้เลย ปกติแล้วเนี่ยการที่เราจะ จำลองสถานการณ์ใน Dungeons Dragon สักอันหนึ่งเนี่ยเพื่อให้ทุกคนได้ร่วมเล่นกันเนี่ย เราจะต้องศึกษาโลกของมันศึกษาธรรมชาติศึกษาความเป็นไปอะไรมากมาย กว่าเราจะทำเนื้อเรื่องออกมาให้ผู้เล่นเล่นได้สักเนื้อเรื่องหนึ่ง แต่อันนี้เนี่ยเราไม่ต้องศึกษาเลยเราเล่นตามนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งมันก็จะ มาดูไปด้วยกัน มี introduction มี the dungeon master ก็คืออธิบายเหมือนอธิบายว่า เฮ้ย dungeon master คืออะไร เราจะต้องทำอะไรบ้างในนี้นะครับ dungeon master คือคน run เกมนั่นเอง คนที่รู้ทุกอย่าง คนที่กำหนดทุกอย่างกับเกมนั้นๆนะครับ เป็นคนเล่าเรื่องให้คนอื่นอิน แล้วก็ สนุกไปกับเรานะครับ มี background more than 500 years ago the clan of Dark โอเค อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเนื้อเรื่องเป็นอดีตว่าเฮ้ยมันมีมาถึงตรงนี้ได้ยังไง ก็คนเป็น DM ก็ควรอ่านเพื่อเอาไปเล่าให้คนอื่นฟังก่อนที่จะเริ่มเกมนะครับ เพราะว่าเกมนี้ อาศัยความอินระดับหนึ่งเลย แล้วก็โอ้นี่ตัวหนังสือนี้ก็จะมี map มาให้ ด้วยนะครับ ปกติแล้วเนี่ย map เราต้อง generate เองนะครับสำหรับคนที่เป็น DM ก็น่าจะเข้าใจดีนะครับ ก็คือเขาจะต้องคิด map ออกมาว่าเฮ้ยเราจะผจญภัยอะไรยังไง แล้วก็ map ใน Dungeon Dragon มีภูมิประเทศยังไงอะไรบ้าง จะมี monster อะไรอาศัยอยู่นะครับ แล้วก็ไปต่อแล้วกัน part 1ครับ Goblin Arrows นะครับนี่ก็จะเป็นเนื้อเรื่องแล้ว แล้วก็เราก็จะเริ่มเล่นกันนะครับ เอ้ยมี map มาให้ด้วยนะครับ นี่นี่นะครับ ซึ่งแป๊บนะ อย่าบอกนะมีบอร์ดให้เลยแป๊บนะ อันนี้ขอดู component ก่อนไหมก่อนที่จะเข้าไปดูในหนังสือนะครับ เล่มนี้คือ Starter Set Rulebook เล่มนี้คือเป็นเนื้อเรื่องมาดูนี้ก่อนก็ได้ นี่ก็จะบอกว่า how to play นี่อันนี้คือเราจะมารู้จักกับ Dungeons Dragon จากเล่มนี้เลยว่าเฮ้ยเราจะเล่นอะไรยังไง DM ทำอะไรวิธีการต่อสู้ยังไง Adventuring จะเดินทางจะพัก รางวัลที่ได้ อุปกรณ์สวมใส่ Spell Casting การใช้ spell เป็นยังไงมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มี condition ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการติดพิษ การติด burn นู่นนั่นในนี้ก็จะอธิบายไว้หมดเลยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับคือ character sheet ความจริง character sheet เนี่ย เราสามารถที่จะ print เองก็ได้นะ มีแจกทั่วไปนะครับ แต่อันนี้ก็มีมาให้เลยสำหรับ อ๋อ อันนี้มันเป็น pre-build character มาให้เลย นี่มัน build ให้เลย ปกติแล้วเนี่ย การสร้าง character หนึ่งเนี่ย ใครที่เคยเล่น Dungeons แล้วก็จะรู้ดีว่าใช้เวลาไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับ การสร้าง character แค่ character เดียวนะครับ แต่นี่เขา build มาให้เลยนะครับ คือ jump in เล่นได้ เลือกเลยถ้าอยากเล่นเป็นตัวอะไร มีตัวนี้เป็น folk hero เรื่องอย่างหนึ่งนะครับ เป็น human นะครับ มี acolyte ที่เป็นเอลฟ์นะครับ เป็น high elf ด้วย ไม่ใช่เอลฟ์ธรรมดา เฮ้ยกระดาษหนา มันไม่ใช่กระดาษ ไม่ใช่ A4 ธรรมดานะกระดาษหนา หนาเลยอะรู้สึกเสียดายกระดาษ มันมี A4 ธรรมดาก็ได้ แต่กระดาษหนาอย่างเงี้ย ปกติ A4 ครับ ถ้าวางอย่างเงี้ยมันจะเห็นทะลุด้านหลัง แบบเนี้ย ถ้ามีแสงทะลุ แต่อันนี้มันหนาจนแบบมองไม่เห็นทะลุด้านหลังเลย มี Rogue นะครับ Criminal Background Criminal อ๋อ มันจะมี class Fighter background คือสมัยก่อนเนี่ยเป็น folk hero เป็นฮีโร่ของชาวบ้านอะไรประมาณนี้ แล้วก็มี wizard ที่ก่อนอันนี้เป็น acolyte แล้วก็มีโจรนะครับ ที่ก่อนอันนี้เป็นอาชญากรนะครับ ซึ่งเป็น halfling halfling คือตัว เหมือนฮอบบิทอะคล้ายๆฮอบบิทนะครับ เป็นคนแคระที่แบบไม่ใช่ dwarf อะเป็นตัวคนตัวเล็ก แล้วก็จะมี cleric นะครับ ที่ก่อนหน้าเขาเคยเป็น soldier มาก่อนนะครับเป็น hill dwarf hill dwarf ก็คือพวกคนแคระในหุบเขาแบบช่างตีเหล็กอะไรพวกเนี้ย แล้วก็จะมี human อีกอันหนึ่งเป็น fighter ซึ่งก่อนอันนี้เป็นขุนนางก็เป็น noble ซึ่งการเป็น noble นี่ดีนะ ผมเคยเล่นแล้วผมเป็น noble คุยกับใครก็รู้สึกแบบมีแต่คนรู้จักเราอะไรเงี้ยเพราะเราเป็นขุนนางไง นะครับ ซึ่งเกมนี้มันจะเน้นเนื้อเรื่องเป็นหลักเนี่ย ก็จะมี ability ให้เลย มีค่า stat ให้เลยว่าเออสบายนะครับ ได้มาเล่นได้เลย มาดูอีกมีอะไรเอ้ยอันนี้มีกล่องขาวๆอะไรไม่รู้ เหมือนหมดแล้วนะ แต่ว่าข้างในก็หมดแล้ว อ้าวหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว เออผมนึกว่าจะมี miniature ให้เป็นโถสรุปแล้วครับ starter set เนี่ยก็จะ มีอันนี้โปะไว้เพื่อให้กล่องเนี่ยมันหนาขึ้นมาหน่อย เพื่อใส่ลมอยู่ข้างในจริงเราอยากจะใส่ miniature อะไรก็ใส่ได้แหละเพื่อใส่ map ที่ปริ้นมาด้วย ไม่มี map ให้ด้วยนะครับปริ้นเองนะครับ แล้วก็อันนี้มา แล้วก็หนังสือ2เล่ม แค่นั้นเลยนะครับ อาปะโถ แต่ผมอันนี้ผมไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะครับ ลองไป search ดูนะครับ ถ้ามันราคาโอเคผมว่าก็เหมาะกับคนที่อยากเริ่มต้นศึกษานะ ดีกว่าไปซื้อไอ้เล่มเป็นพันแล้วแบบ800กว่าหน้า อ่านยังไงก็ยังไม่ get แต่เนี้ยมันเขาสรุปมาให้ มี map มาให้ด้วยพร้อมเล่นเลยนะครับ แล้วก็ในนี้ก็จะบอกอยู่ว่าใน map มีความจริงเล่มนี้ห้ามให้ผู้เล่นอ่านนะ คนที่เป็น DM อ่านคนเดียว ผู้เล่นจะอ่านแค่ rulebook เท่านั้นว่าเล่นยังไงแค่นั้นเองนะครับ จะมีเรื่องเล่า มี NPC มีตัวอะไรบ้าง นี่มีหมู่บ้าน เวลามาถึงหมู่บ้าน คนที่เล่นก็จะเลือกให้เราจะไปที่ไหนดี จะเดินเข้าไปนี้ เข้าไปแล้วเจออะไร ในนี้ก็จะบอกหมดเลยนะครับ แต่หลายๆอย่าง DM ก็ต้อง improvise เองแหละ ว่าอยากจะให้เหตุการณ์ยังไง ให้ไอ้นี่นิสัยอะไรยังไง แต่อันนี้มันก็จะมีไกด์อยู่พอประมาณนะครับ นี่ก็จะมีเป็นลังโจรนะครับ มี นี่อันนี้ก็จะมีเหมือนแบบเป็นภูมิประเทศให้เห็นด้วยบางทีแบบว่าเฮ้ยเราเดินทางไปที่นี้เราก็เปิดรูปให้ผู้เล่นเห็นเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยบรรยากาศในที่นี้มันเป็นประมาณไหนนะครับ นี่ก็จะมีเป็นซากปรักหักพังนะครับ แล้วก็จะมี monster บอกตลอดเลยนะว่าเฮ้ยจะเจอ monster อะไรยังไง มีเป็น Castle นะครับ หรือปราสาทนั่นเอง ในนี้ก็จะมีช่องเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเพราะอย่างนี้เราก็ถ่ายรูปแล้วก็ไปปริ้นก็ได้ หรือสแกนแล้วก็ไปปริ้นก็ได้ครับ สุดท้ายก็ต้องปริ้นให้มันใหญ่ๆ พอที่จะเล่นได้แหละ ส่วนนี้ก็จะเป็น dungeon เลย dungeon แบบลึกลับมาก ทางซับซ้อนมากนะครับ น่าสนใจน่าสนใจ ซึ่งคนเล่นอ่ะ จุดเด่นของเกมนี้คือคนเล่นจะไม่รู้อะไรเลย เขาจะไม่รู้ว่าข้างในเจออะไร เขาจะรู้แค่ข้อมูลที่เขารู้เฉยๆ แต่ว่า DM มาเตรียมทุกอย่างไว้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นกับดักเอย monster หรือว่า item หรือว่า puzzle ต่างๆ ที่ใส่เข้ามาอยู่ข้างในนี้นะครับ เนี่ยก็จะมี monster บอกเรื่อยๆนะครับ ว่าตัวไหนเป็นอะไรยังไง ในนี้เจออะไร ส่วนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ item ต่างๆนะครับ ว่าเราจะใส่อะไรเข้าไปบ้าง แล้วก็มีผลอะไรบ้างนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นค่า stat ของ monster นะครับ จะมีบอกอยู่ว่าตัวไหนมี armor เท่าไหร่ มีเลือดเท่าไหร่ hit point 9 D2 2D8 อันนี้ก็เป็นเหมือนลูกเต๋าที่ใช้ทอยในการแบบตีเข้าไปอะไรอย่างนี้นะครับ มีค่า stat ต่างๆ ประมาณแค่หน้า monster ก็ประมาณกี่หน้าแล้วเนี่ย มันคือ monster เยอะอยู่นะ ให้มาเยอะอยู่หนึ่งหน้าสองหน้าสามหน้าสี่หน้าห้าหน้าหกหน้าเจ็ดหน้าแปดหน้า monster ก็แปดหน้าแหละนะครับ ก็เป็นอีกเซตหนึ่งที่น่าสนใจถ้าราคาไม่แพงนะครับ น่าจะไม่แพงแหละ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันไม่มี miniature มาให้ ตอนแรกดูข้างหลังดูอะไรก็นึกว่าเฮ้ยจะมี map มี miniature ไม่มี แต่ข้างหลังก็ไม่ได้บอกว่ามีหรอก ผม assume ไปเองนะครับ ซึ่ง miniature Dungeons Dragon ก็จะมีแยกขายด้วยนะครับ เป็นแพ็คเล็กๆ แต่แนะนำว่าซื้อ Descent จบครับ <laughs> เราจะได้ board game มาด้วย และได้ miniature มาใช้กันนี้ด้วยนะครับDescent หรือ Zombicide Zombicide ก็ได้ตัวฮีโร่เยอะมากเลยเราฮีโร่นั้นน่ะมาใช้นี้ก็ได้นะครับ ก็หาที่มันเหมาะเข้ากับ character sheet ที่มันให้มาอะไรเงี้ย ก็มาเล่นให้อินอินได้นะครับ ก็ใครที่สนใจ Dungeon Dragon นะครับ ก็ลองไปหาดูครับ กล่องนี้ครับ Starter Set นั่นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ <laughs> unbox ดูเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยการจะ unbox โคนันให้ดูนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม